ไปไกลจัง ไปไหนอะ
มาแล้ว แอดมินซีมาแล้วครับผม Hi how are you I'm fine ตอนนี้ผมครั้งแรกเลยที่มาไลฟ์ Twitter นะครับ ตอนนี้ เป็นแอดมินของทาง Shopee นะครับผมซนๆทุกคน เฮียเฮ อุ้ย ละครครับชนะครับ ตอนนี้ แอดมินหนูนิวนะครับ standby รอแล้วนะครับผม ทุกคนสามารถ <laughs> เข้ามาด้วยกัน ทุกคนสามารถ
แอบอยู่
ตั้งคำถามมาถามได้ในแท็กนะครับผมที่เราเล่นแท็กกันนะครับ เดี๋ยวอ่านในแท็กแล้วก็จะตอบนะครับ แอดมินเซียนแอดมินหนูนิว Hi say you เดี๋ยวแวบมาไลฟ์แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวให้ แอดมินแชทสนมากตอนนี้
มาป่วน มาป่วน
ใกล้มาก ใกล้มาก ทุกคนตอนนี้ไม่มีคอมเมนต์ภาษาไทยเลยเหรอมีคอมเมนต์ภาษาอังกฤษนะฮะหรือว่า
อืม
ไลฟ์ทาง Twitter inter fan เข้ามาได้อย่างเดียวไม่มีคนไทยใช่ไหม Hi พี่ซีหล่อขอบคุณครับอ๋อหรือว่ามันพิมพ์ไทยกันไม่ได้เหรอฮะ ขออนุญาตอ่านในแท็กนะครับทุกคนตอนนี้
เฮ้ยคอมเมนต์บังหน้า
คอมเมนต์มาหน้า how you
คอมเมน ต์คอมเมนต์บังหน้า
คอมเมนต์บังหน้า
อืม
สนุกมากเลยครับผมมาอารมณ์เหมือนแบบ มายึดกิจการ Shopee นะครับผมจริงๆก็อยากยึดจริงแต่ไม่มีตังค์นะฮะ
พี่ Shopee ก็บอกไม่มีตังค์เหมือนกันครับ
<laughs> ไม่ได้ทุกคนต้องช้อปปิ้งกันนะครับเพราะว่ามีสินค้ามากมายนะครับผมใครช็อปอะไรนะสามารถแคปรูปมาแล้วก็ติดแฮชแท็กมาแชร์กันได้นะครับว่าเอ้ยช็อปแล้วนะ เมื่อกี้มีคนอยากช็อปแฟนด้วยแฟนที่แปลงพัดลมใช่ไหม คือได้แค่ได้ดี
ฮะ
ดีดีไม่เคยฟังหรอ
อืม ไม่เคยเพลงอะไรอ่ะ <laughs> เพลงอะไรอ่ะ
Miss you too happy every day you too ครับผม มีคะน้าหมูกรอบไหมฮะ มีคะน้าหมูกรอบไหมครับทาง Shopee มีทุกอย่างครับผมสามารถสั่งได้เลยครับผม คะน้าหมูกรอบอาจจะมีแบบเป็นของเล่นก็ได้นะฮะ อุ๊ยมีคน ให้แหวนแอดมินจุ๊บจุ๊บด้วยนะครับผมจุ๊บจุ๊บสามารถสั่งที่ Shopee ได้เหมือนกันครับ
เฮ้ยเข้า ไปดูด้วยดีกว่า เข้าไปแอบดู
วันนี้เข้ามาดูกันตอนนี้เข้าเฟรมกันก่อน นี่นะครับแอดมินคนต่อไปตัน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  อย่ากดสิ
ตัวไม่ได้หนักขนาดนั้นซะหน่อย
ตัวไม่ได้หลับแต่หนูกดไง
อืม อืมอืม
อึ๊บอึ๊บขยับครับผม ครับผมอยากเห็นเราสองคนทำอะไรนะสามารถติดแฮชแท็กมาได้ครับในช่วงนี้จะเป็นช่วงไลฟ์ของเฮียซีนะครับผมแต่ NuNew มาแจมนะครับโดยแอดมินก็ ถ้าไม่มีใครติดแฮชแท็กอะไรมาเดี๋ยวแอดมินเฮียซีจะลงแล้วก็พาแอดมิน NuNew ลงด้วยครับผมเพื่อไป ยึดกิจการ Shopee ต่อ
ลงไปไหนอะ ลงไปไหนอะ
ลงไปข้างล่าง ไม่ใช่ไม่ได้ลงไปไหนหมายถึงว่าลงมาเล่นแท็กกันต่อ นี่หนูอ่านในแท็ก
ดูด้วย
class test
หืม
หรือแอดมินสองคนนั้นเขาไม่เห็นหนูจริงๆค่ะ โอ้ยแล้วก็แปะรูปนะครับเบบีมา
เป็นเด็ก
นั่งเงาเงา
น้อง
Take care yourselves new พี่ซี Yes thank you you too นะ
มี คนช็อป มีคนช็อปมากะลอ้งด้วย
ซื อเฮียนิวได้ที่ไหนครับ
ซื้อ ได้ใน Shopee ครับ เดี๋ยวลงขาย NuNew ได้ไหม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเลยครับตอนนี้ มันเขี้ยวอยากอยู่แจ้มใช่ไหมฮะ แสบสนมากครับอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ครับ
หาซื้อได้ที่ไหนแมวน่ารักมาก
ไม่รู้สิอะไรอ่ะ
มีคนบอกว่าคุณเขาหล่อแต่แปลกแบบทุกคนบอกจริงๆด้วยรักนะแปลกยังไงครับ
แก้มยืด
แปลกทุกคนแล้วครับผม
อุ๊ย อ๋อ
วิตกใจมีรูปนี้
อืมเมื่อกี้เห็นแล้ว
ตกใจว่าถ่ายรูปเราไม่ได้ถือดอกไม้ เหมือนมามีคนมาต่อรูป
อ๋อ
ถ้าฤดูฝนมันเหงามาเป็นแฟนเราหน่อยได้ไหมมันก็จะหนาวนะครับถ้าเป็นแฟนเพราะว่าฝนตกแล้วมันอากาศเย็นแล้วเป็นแฟนเป็นพัดลมอีกเนี่ยมันก็ยิ่งหนาว
หืม หืม
ข้อต่อไปครับ
เฮียก็
แต่เมื่อวานที่หนูแต่ง เมื่อวานที่ออกงานน่ะหล่อนะเฮียนิว
อันไหนอ่ะอ๋อ
เมื่อกี้เห็นแฟนคลับ
เมื่อวานเหรอ
โพสต์รูปมา
หล่อแค่เมื่อวานแหละวันนี้ไม่หล่อแล้ว
ถ้าแอคไม่ตอบก็เอามีดมาแทงเราแทงตรงหัวใจเลยนะเราไม่เจ็บหรอกเธอนั่นแหละที่จะเจ็บเพราะเธออยู่ในใจเราไง น่ารัก
โอ้ย
สแป๊บจะลงแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกับแอดมินนี่มีคน
เฮียจะลงไป
ลงไปข้างล่างไปสู่อากาศ
เฮีย เฮียจะลงไปข้างล่างแล้วครับ
<laughs> ไม่ได้ไปไหนก็อยู่นี่แหละอยู่ข้างๆนี่แหละ
อืม เกลียดรูปนี้อ่ะ
อันนี้อ่านว่าอันนี้ภาษาจีนแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกครับ
อ่านไม่ออก
อืมอ่านไม่ออก
เดี๋ยวเราจะมีแจกรูปโพลารอยด์ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ NuNew
อื ม
you are so cute love from China
โอ้ย คิ้วจริงเหรอโอ้ยหน้าใหญ่มากเลยไม่เอาไม่เข้าไปใกล้ดีกว่า
เคออ้ายครับเคออ้าย You make me happy thank you you too นะ Please ring for us
วิ่ง
ring อ่ะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับ อยากเห็นแอดมินขายของเป็นกลอนจังโอ้พอมากถึงที่สุดเลยยอดเยี่ยมเกลียงไกล
วิ่ง โอ้ย ไม่อ่านแล้วอันนี้ไม่เอานะ <laughs> เขินเปลี่ยนเปลี่ยนเขิน
<laughs> ทำไมยังก็จะอ่านเลย คงทำได้เพียงแค่ภาวนาแล้วเป็นรูปเฮียไหว้นะครับผม
อืม
ไอ้รูปนี้นั่นแหละ แอดมินหายไปไหนอู้งานตอนนี้แอดมินทั้งคู่ไลฟ์อยู่นะครับผมตอนนี้
อืม
ก็ เราจะร้องเพลงส่งลานะครับผมเอาเพลงอะไรดี โจ๊กอาม่าไม่เอา
เพลง ไม่เอา
เพลงอะไรดี
<laughs> อย่างนี้
กำลังนึกถึงสมัยมัธยม หรือว่าสมัยประถมที่ร้องว่าอะไรนะ
เพลงอะไรอ่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทาน
ทำไม
ความ
<laughs> อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เฮียร้องเพลงนี้อ่ะ
รู้มาให้ คิดถึงครู ไม่รู้คิดถึงครูเฉย ไม่เขาเรียกมันชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะครับพี่
พระคุณที่พระคุณที่สามเหรอ
เป็น พระคุณที่สามแล้วเรานึกถึงตอนที่เชื่อว่าทุกคนน่ะต้องได้เคยร้อง
อ๋อ
มันร้องแบบขอบคุณพระคุณที่สามแล้วจริงๆมันเป็นเพลงที่เพราะมากเลยมันแอบซึ้งอยู่นะฮะ พระคุณที่สาม อะไรตอนนั้น
งด
งดงามแจ่มใส
งาม แจ่มใสหรือเปล่า
ใช่ป่าว
ไม่รู้ครับลืมไปแล้วว่า
เราไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับผม อย่าลืมนะฮะช้อปปิ้งที่
แล้ว
Shopee ได้นะครับตอนนี้นะครับ มาแบบธีมนะครับผม แบรนด์ดังทะลุโลกนะครับผมสามารถช้อปปิ้งได้ยาวๆเลยนะครับไม่ใช่แค่วันนี้วันอื่นด้วยแล้วก็มีโค้ดแจกส่วนลดแล้วก็มาลุ้นโค้ดตอนเที่ยงคืนกันนะครับ อย่าลืมนะครับติดตาม Shopee ได้ตลอดเลยครับ ฝากด้วยนะครับ 6.6 นะครับเดี๋ยวให้อุ๊ย
อุ๊ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้เราอยู่นอกโลกนะครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้
อุ๊ย อุ๊ย อาจจะมีเสียงแบบ
อาจจะมีเสียงขาดเสียงหายหรือหน้าบูดบีดบูเบี้ยวไปตามสภาพของมลภาวะไม่ใช่มลภาวะเขาเรียกว่าอะไรแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับลองทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวสิ
เสียงแบบเตะ บุบนี่
เฮียไม่มีแก้ม
นี่ก็บุบมันพอแบบ
ฝากด้วยนะครับแจกโค้ดส่วนลดนะครับ 1,666 บาทแจกโค้ดฟรีจุกๆนะครับ6โค้ดนะครับ <laughs> ครับผม นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวให้NuNewมา เทคโอเวอร์ต่อดีกว่า Shopee นะครับสามารถนี่ได้
ครับ
ฝากผลงานเดี๋ยวให้NuNewฝากทีเดียวครับเดี๋ยวเฮียก็มาอยู่ด้วยนะครับตอนนี้
อืม
นะครับผมสามารถกดไลค์แล้วก็มา
<laughs> เดี๋ยวหนูจะมายึดทวิต
คุยกับหนูได้นะ
Shopee แล้วครับ
อย่ายึดเฮียแล้วกัน เจอกันบ๊ายบาย
อ้อยอ่ะ
เจอเด็กแสบต่อนะครับตอนนี้
บ๊ายบาย
ฝากเด็กแสบด้วย
ไฮ ครับ ไฮ เฮียไปไหนครับ เฮียอยู่ หึ เฮียกำลังทำท่านี้อยู่ครับ เฮียอยู่ข้างๆครับ พิมพ์ไทย พิมพ์ไทยไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมมันทวิตเตอร์มันพิมพ์ไทยไม่ได้ใช่ไหม เย้
เอ้ยเฮียมา
อุ๊ย
หืม
เฮียทาลิปมันมาครับผมเพราะว่าอุ๊ย
โอ้ย
หนีบเนื้อ
หนีบเหรอเอ้า
เฮียทาลิปมันนะครับปากแห้ง
ปากแห้ง
เป็นไงบ้างฮะหนูแสบฮะซนจริงๆ NuNew ไม่มีตังค่ะ ให้ from Thailand ค่ะ ต้องให้ from Thailand
ปาก ปากแห้ง
ปากแห้ง ให้รีบตัก
ไม่ที่บอกว่าเฮียปากแห้ง เพราะว่าตากแดดมา
ใช่ครับผมโดนแดดเยอะ ปากเลยแห้ง อันนี้ได้อันนี้ชอบอันนี้ซื้อ
ไม่ได้ไม่ซื้อ
แสบมากๆ
ในดูในแท็ก
Love you forever
ในแท็กมีให้อยู่แล้วไหมนะ
สามารถคุยในแฮชแท็กได้นะครับผม มีคนจะซื้อข้าวเหรอ
อืมนี่บอกว่า นิวเคยบอกว่า นอนน้อยแต่นอนนะจะนอนก็ต้องมีหมอนอยากได้ยี่ห้อไหนเลือกเลยหรือเบื่อหมอนอยากนอนตักว่าแต่ตักไข่ ตักใครอ่ะ
ตักไข่
ตักเฮียได้ไหม
แต่รูปแอบโยนไข่นั่นแอบ
ฮะรูปไหน
ไอเนี่ย
อ๋อ
มันแอบรู้สึกแบบ
น่ารักจะ น่ารักจะตาย
มันก็น่ารักแต่มัน นั่นแหละครับ
ไหนมี
แอดมิน NuNew ทำอะไรบ้างครับเมื่อกี้
ป่วนครับ <laughs> ป่วนทวีต
ป่วนยังไงบ้าง เมื่อกี้NuNew บอกว่ามันต้องแปลจีนจาก ใน
อืม
นี้อีกทีเพื่อมาโพสต์
ใช่ครับได้คุยกับแฟนคลับจีนด้วยสนุก
อันนี้แบบเลื่อนตอบเลื่อนแบบอยากตอบมากเลย <laughs> แต่ไม่มีแป้นจีนนะครับ
แล้วเจียหาวครับ เมื่อกี้คุยกันสนุกไหม
เมื่อกี้คุยกันสนุกไหมครับผมถ้าคุยสนุกจะบอกทีมงานนะตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยน
ตอนนี้ก็ เมื่อกี้กำลังนั่งอ่านแท็กอยู่
password ทุกอย่างเป็นของเราเลยครับผมตอนนี้
เทคโอเวอร์ของจริงครับ
อันนี้เทคโอเวอร์ของจริง อย่าลืมนะครับช้อปปิ้งนะครับผมมีโค้ดส่วนลดมากมายทาง Shopee 66 นะครับผม มีแบรนด์ดังมากมายนะครับให้เลือกช็อปกันนะครับผมแล้วก็เราสองคนก็มีกิจกรรมด้วยนะครับผม
ใช่ครับ อืม
กิจกรรมนั้นเป็นอะไรครับ
ก็คือ
ก็คือ
เริ่มเลยเหรอ แจกโพลารอยด์ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีแจกโพลารอยด์ให้ทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวาดรูปกันด้วย
ใช่วาดรูปอะไรครับ
ไม่บอกครับ อยากรู้ต้องรอดู ให้จบไลฟ์
<laughs> ก็เราจะวาดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเรามาธีม อวกาศใช่ไหมครับผม แบรนด์ดังทะลุโลกนะครับพอเราก็จะวาดยานอวกาศ ครึ่งหนึ่งนะครับผมเราจะวาดยานอวกาศครึ่งหนึ่ง
แล้วก็ให้
เฮียกับหนูก็จะวาดแล้วก็ให้ครึ่งหนึ่งเป็น
ทุกคนมาเติมครับ
ทุกคนมาเติม
แต่จะไม่เติมบนยานอวกาศก็ได้นะ อาจจะเติมเป็นแบบ
อีกฝั่งหนึ่ง
เติมเป็น อะไรประหลาดประหลาดก็ได้ครับได้หมดเลย
ใช่เติมอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ
อ๋อแบ่งครึ่งให้แบบให้เป๊ะๆเลย
แบ่งครึ่งหน้ากระดาษให้ เป๊ะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปเติม
ผมก็นั่งอ่านแท็กอยู่นะครับ อยากรู้ว่ามีใคร หยิบอะไรใส่ตะกร้ามาบ้างแล้วนะ
นี่นะครับเราแบ่งครึ่งกระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะวาดเสร็จเราก็จะโพสต์แล้วให้ ทุกคนวาดอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็แคปกัน
ฮะ
หนูจะวาดหนูจะ
อ่ะ
วาดด้วยกัน อย่างนี้ไหม
หนู
เอาแบบ
นี่ไงก็จะว่าอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็แบบแล้วก็เป็นวงกลม
อ่ะ
นี่ไงเป็นยานแล้ว
ใช่แล้วก็เราก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่งเติมนิดหน่อยนะครับผมทำให้ดูอยู่อวกาศมากขึ้น
ว่าอะไรนะ มันเบี้ยวแน่เลยอ่ะเฮีย
ไม่เคยวาดรูปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะไม่เป็นไร ถ้าเบี้ยวก็จะเป็น
แปลกนิดหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดน
นี่อุ้ย
ไม่ออกด้วย กินเข้าไปเลย
ไหนก็ไหนก็ทาเล็บดำแล้วกัน แล้วก็บน้หัวใช่ไหม
ไม่ได
บนหัวก็คือเป็นที่อยู่ของนักบินอวกาศนะครับผมตรงนี้
อ่ะอย่างนี้เหรออย่างนี้ไหม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
นี่ปะ
อ๋อเอาใหญ่ๆเหรอ เอาทรงไหนดีนะอัน
ใหญ่ๆแล้วก็ตรงนี้อันนี้ก็เป็น
อืม อะ
สวยอยู่นะ
อะ
นี่ทุกคน นี่วัดครึ่งหนึ่งนะครับผม
ยังไม่เสร็จนะคะยังมีอีก
ยังไม่เสร็จต่อไปตาเฮียวาด ตรงนี้ก็จะเป็น ปล่
ปล่อง
อง
ภูเขาไฟ
ที่ดูด
เหมือนเครื่องบินแล้วอ่ะ อ๋อมีลำแสงด้วยเหรอ
ใช่
งั้นต้องวาดแบบดูดอะไรขึ้นมาด้วย
อันนี้เฮียนะครับเดี๋ยวให้หนูวาดต่อ
เฮียมันจะไปเรื่อยๆแล้วนะ
เดี๋ยวบอกนะจะวาดคนที่แบบครึ่งตัวละ
วาดคนโดนดูดขึ้นไปไงแบบ
ไม่ก็ คนดูด
อ้าว ช่วยด้วย หนูโดนดูด เฮ
เฮ้ยเนี่ยน่ารักน่ารัก
ล
เฮ้ย น่ารักนะ
เฮ ล
ทุกคนดูฝีมือ NuNew น่ารัก
วาดคนโดนดูดขึ้นไปด้วย
เห็นไหมคนดูดแล้วมีคนหนึ่งที่เราว่าเฮล นะครับผมแล้วก็เฮียวาดต่อ เอาเป็น
เป็นลายเหรอ
เป็นลายแล้วกัน อุ้ย
อุ๊ยโอ้ยเลอะเลย นิดเดียวไม่เป็นไร
มีลิควิดไหมครับ อุ้ยไม่เคยใช้ลิควิดมานานมาก ทุกคน
Help
ยังไงดี เมื่อกี้
ไม่เห็นเป็นไรเลยนิดเดียว
มือฉันลั่นไปเองจะเติมลายให้ตรงนี้
อืม
นะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วครับตรงนี้ก็เขียนว่าอะไรดี
อืม อ่าเลย
เขียนว่าครึ่งหนึ่งให้คนไปเติมคำเราเขียนว่า
เหรอ เหรอครับ
SHO
อืมแล้วก็ PE ให้ทุกคนไปเติมเอาเองเหรอครับ
บังคับด้วยครับต้องเติมว่า PE นะครับ
ได้ไหมครับ
น่ารักนะ
อืม อืม
ได้ครับผม
กินเต็ม
แล้วให้ทุกคนเขียนด้วย
เราเป็นยานชื่อยานว่า Shopee นะครับ กินไอ้ส่วนไหนดีนะธรรมดา อุ๊ยไม่พอแน่เลย
พอ
ฮะ
ให้น้องโอกินน้อยหน่อย
ฮะ
แคบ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 เป็นเบียดเบียดเบียด
อ่าพออยู่
ชอบพี่
ไหมครับ จะวาด พระจันทร์ ตรงนี้ด้วย
เอาดูว่าจะวัดครึ่งเสี้ยว
อ้าว ไม่
พระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้มพระจันทร์ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้มไงอย่างนี้เหรอ
อืม จุดหนึ่งสองจุดสองจุดพอแล้ว
ตาย
นั่นแหละ อันนั้นคืออะไรอ่ะพระจันทร์ขรุขระ
ใช่มีแบบมีภูเขานิดนึง
มันเหมือนมันฝรั่งแล้วตอนเนี้ย
ไม่เหมือนประจันแล้วเนี่ย
เฮล ดูดบ้านไปด้วยครับผม
อืมอยู่ล่างด้วยนี่ทุกคนเสร็จแล้วฝีมือผมกับเฮียครับ
ใช่ เดี๋ยวคนจะไม่รู้เราต้องเขียนชื่อเราลงไปด้วยเขียนชื่อเราลงไปด้วยดีกว่า
นี่น่ารักนะ
เพราะว่า
อืม
รู้สึกผลงานนี้เป็นผลงานที่น่าภูมิใจมากครับ
วิญญาณของหนูแบบไงหรอ ข้างบนเนาะหรือว่าข้างล่าง
เย้
อืมได้แล้วครับ
เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมทุกคนเฮ้ยที่จริงมันสวยมากเลยนะ
เรียบร้อย
นี่ครับทุกคนแคปจอนะครับผมแคปจอไป
อืม น่ารักอืม อืมทุกคนวาดต่อด้วยนะครับ
พระจันทร์พระจันทร์ แคปจอไปนะครับผมแล้วก็เนี่ยเราหน้าเข้ามาใกล้ แล้วก็วาดต่อให้หน่อยนะครับ
วาดต่อด้วยเนาะ
แล้วก็มาแชร์ลงติดแฮชแท็กด้วยนะครับผม
รอดูอยู่นะครับ
ใช่รอดูอยู่แล้วก็มาลุ้นรับนะครับผมโพลารอยด์ด้วยกันส่วนกติกาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทีมงานจะแจ้งไปในทาง Shopee นะครับผม
ใช่
ทุกคนแคปแล้วใช่ไหม เรียบร้อย นะครับผมก็ฝากด้วยครับ 66 แบรนด์ดังนะครับผมกับทาง Shopee นะครับมีแบรนด์
ชอบ ฝาก Shopee ด้วยนะครับอืม
หลายแบรนด์มากแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมากนะครับให้คุณเลือกช็อปนะครับผมแล้วก็มี
อืม ใช่ครับมีโค้ดส่วนลดด้วย 1,666 บาทครับ
โค้ดส่วนลดด้วยนะครับผม ครับผมแจกโค้ดฟรีแบบจุกๆนะครับ6 โค้ดนะครับผมก็
66 เลย อืม
เก็บให้หมดทุกโค้ดนะครับผมรับรองว่าคุ้มแน่ๆนะครับผม
อืม ใช่ครับมีแบรนด์แท้มาลดให้เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคนต้องไปช็อปกันเยอะๆนะ
ใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้นะครับผมก็ ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
อืม ใช่ครับแล้วก็วันนี้วันที่6แล้วอีกแค่6 7 8 13วันครับ
ทำไม13วัน
อ้าวก็วันที่19ไง
อ๋อโอเควิไวเหมือนกันนะ <laughs> พอมานับตัวเลขแล้วแบบ
อีก 13 วันเอง 13 วันเองถึง 19 แล้ว
13 วัน 13คนนะครับผม ไวมาก
อืม ใช่ครับก็ฝากมีตของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับดูมันดีแลนด์ครับ
อีก 13 วันมาเจอกันที่13 13วันครับ
ครับผม
งงแล้ว
ก็ฝากทุกคนนะครับผมที่มา
อืม
มาฝากทุกคนฝาก Shopee ด้วยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกัน แล้วก็มาพูดคุยกับ
ใช่ครับมาคุยกันวันนี
ทางแอดมินซีแล้วก็แอด้มิน NuNew นะครับผม
take over
อยากเลี้ยงจิมกันนะ แต่ก็ไม่มีตังค์ครับผม ก็ไว้มีโอกาสมาร่วมงานทาง Shopee ครับ สนุกมากนะครับวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มา
อืม
enjoy นะครับผม support พวกเราสองคนทาง Shopee happy มากๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม
ใช่ครับ
กดลงตะกร้าช้อปปิ้งแล้วก็อย่าลืม
อืม
จ่ายเงินครับผม
อืม
นะครับผมเดี๋ยวลืม
ต้องจ่ายเงินด้วยครับถ้าเกิดว่าไม่รู้จะซื้ออะไรไปให้ใครก็ซื้อมาให้หนูกับเฮียก็ได้ครับ
นะครับผม
ใส่ตะกร้ามา
อยากได้อะไรหนูเฮียซื้อให้
Shopee
เอาไป ต้นไม้ต้นนั้นแล้วกันเป็นต้นไม้ Shopee เดี๋ยวซื้อไปไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้ย <laughs> ซื้อต้นไม้ก่อนยังไง
ใช่ครับผม
อืมครับทุกคนก็
ครับแล้วก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับผมรออยู่นะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าฝีมือการวาดรูปอีกครึ่งหนึ่งของทุกคนจะเป็นยังไงนะครับผม
อืม ใช่ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ฝากด้วย ครับผมขอบคุณมากแล้วใครที่ดูพวกเราอยู่นะครับผมใครที่ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับเจอกันนะครับผม
อืม <laughs> อืมครับ
ได้เดี๋ยว ลาไปก่อนนะครับผมลาไปก่อน
ไว้เจอกันนะครับวันนี้สนุก มากเลย
Love you guys so much
บ๊ายบายครับเจเจียนเจเจียน
再见นะครับผมเอาไปที่เกียรติที่หนึ่ง
หายไปแล้วอ่ะ
อ้าว